ก็สวัสดีครับ อี พี นี้ก็จะมาสอนในส่วนของการทำ scaffold นะครับ scaffold คืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผม search ให้ดูนะครับ ก็ S C A F F Flutter นะครับ scaffold image หน้าตา scaffold ก็จะเป็นประมาณประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คือข้างบนมี app bar มีส่วนของ body นะครับ หลักๆก่อน ข้างใน app bar เนี่ยมี title นะครับ ก็มาเลยแล้วกันครับ ก่อนเราก็จะเริ่มจากการสร้างตัวไฟล์ในโฟลเดอร์สกรีนที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จริงๆไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ที่อยู่ใน library ครับ ก็จะเป็น scaffold page dart นะครับ ก็ในขั้นตอนแรกเราก็จะ import material ถ้าจำโค้ดไม่ได้ก็เข้าไปที่ main นะครับ แล้วก็เข้ามา copy ในส่วนบรรทัดบนสุดปุ๊บ มาที่นี้นะครับ import นะครับ เราก็จะสร้างตัว stateful widget นะครับ ก็เป็น stf เลือก stateful widget ปุ๊บ แล้วก็เราก็จะตั้งชื่อคลาสให้เหมือนกับตัวชื่อไฟล์นะครับ เพื่อให้ไม่สับสน เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายด้วยนะครับ ครับ ตรงนี้ หลังจากตัวนี้เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราจะสร้างเมนูเพิ่มขึ้นมาใน main นะครับ ที่เราสร้างเป็น list ขึ้นมา ก็เราจะ copy ตัวโค้ดเก่านะครับ ก็ตรงนี้เป็นปุ่มนะครับ เพื่อที่จะลิงก์เข้าไปที่ตัวหน้า scaffold page ที่เราสร้างขึ้นนะครับ foil old page ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ scaffold page ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เรามาที่ตรงนี้ตัวเมนู scaffold ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดู ก็จะเป็นหน้าดำๆ เพราะเรายังไม่ได้เขียนโค้ดอะไรนะครับ ก็มาที่ scaffold page ตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราจะ return ในส่วนของที่เป็น scaffold นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ จากนั้นเราก็จะได้เพจเปล่าๆที่เป็น scaffold นะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ เราก็มา implement ในส่วนของ app bar นะครับ app bar แล้วก็พิมพ์ตามตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจำไม่ได้ ในส่วน app bar เราสามารถที่จะมี title ได้นะครับ title เนี่ยเราก็จะใส่ text เข้าไปได้ แล้วก็เป็น scaffold นะครับ ครับผม ตรงนี้ ก็สังเกตว่าเราก็สามารถที่จะ back กลับมาหน้านี้แล้วได้ครับ ก็ในส่วนของ scaffold เนี่ยวันนี้เราก็ส่วนสอนในส่วนของ app bar นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวผม implement ตัว body ให้ดูนิดหน่อยนะครับ body นะครับ body ใส่อะไรได้บ้าง ใส่ widget นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะใส่ในส่วนของ text แล้วกันนะครับ test นะครับ ตัว text test ก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่า hot reload ก็จะขึ้นเลยไม่ต้อง build ใหม่นะครับ งั้นเราทำให้สวยก็ใส่เป็น wrap ด้วย center คลิกที่ตรงนี้นะครับ ตรงไฟสีเหลืองนะครับ center นะครับ ปึ๊บ ครับผมก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ อันนี้สั้นๆง่ายๆนะครับ การสร้าง scaffold โดยเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ สวัสดีครับ